วิน มาวินทวีผล เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า และในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเดินแบบก่อนที่ไก่วรายุทธ มิรินทจินดา ผู้จัดละครชื่อดัง จะชักชวนให้มาเล่นละครกับทางช่องดังย่านพระรามสี่ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้วินมาวินเป็นที่รู้จักคือละครเรื่องมาเฟียที่รักและดินน้ำลมไฟ นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมในละครเรื่องอื่นๆอีกมากมาย อย่างละครชุดทาราหิมาลัยและวายุภักษ์มนตราที่เจ้าตัวรับบทเป็นราจีฟราชองครักษ์มาดเท่สำหรับวินมาวินยังถือเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างจะเปิดเผยตรงไปตรงมาในเรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมหล่อ โดยเคยเข้าผ่าตัดเพื่อลดโหนกแก้มเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวไม่ได้ปกปิดแต่อย่างใด พร้อมยังเปิดเผยข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่มีปัญหาเหมือนกับเขาอีกด้วยนอกจากผลงานด้านการแสดงแล้ว หนุ่มมาวินยังกลายเป็นนักรีวิวอาหารที่มีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ โดยได้เปิด เฟซบุ๊ก แฟนเพจทำรายการพาไปรีวิวร้านอาหารที่ตัวเองและคุณตู่ปิยวดีชื่นชอบ ซึ่งจะเป็นอาหารเกือบทุกประเภท แต่ที่ผู้ชมจดจำได้ดี น่าจะเป็นการรีวิวอาหารรสแซ่บนานาชาติ ที่เจ้าตัวชอบกินเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอาหารที่มีพริกเป็นส่วนประกอบ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหนุ่มวินสามารถกินพริกได้เป็นส่วนเลยทีเดียว อีกสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นสไตล์เฉพาะตัวของหนุ่มมาวินก็คือ ก่อนที่จะลงมือชิมอาหารทุกครั้ง ก็ต้องมาพร้อมกับคำติดปากนั่นก็คือคำว่าลุยนั่นเองและนอกจากรายการรีวิวอาหารแล้ว เจ้าตัวยังมีธุรกิจอาหารญี่ปุ่น พร้อมกับขายน้ำพริกหลากหลายชนิดทางออนไลน์อีกด้วยด้านชีวิตส่วนตัว มาวินทวีผล คบหาดูใจอยู่กับผู้บริหาร ผู้จัดและทายาททางช่องสาม ตู่ปิยวดี มานานถึง สิบ ปี โดยทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรกในงานไหว้ครูประจำปีของช่องสาม มาวินยอมรับว่าปิ๊งฝ่ายหญิงครั้งแรกตั้งแต่แรกพบจึงพยายามสานต่อความสัมพันธ์เรื่อยมา จนกระทั่งตัดสินใจหยุดนิสัยเจ้าชู้ เพื่อทุ่มเทความรักทั้งหมดให้ตู่คนเดียว มาวินเคยกล่าวว่ารู้ตัวดีว่าเหมือนหมามองเครื่องบิน เพราะเขาเป็นเพียงนักแสดง แต่ตู่เป็นถึงลูกผู้บริหาร แต่เพราะความมั่นคงในรักของทั้งคู่ ทำให้มาวินฝ่าด่านครอบครัวของฝ่ายหญิงมาได้ โดยใช้เวลากว่า แปด ปีนอกจากนี้ทั้งคู่ยังติดลิสต์คู่รักมาราธอนในวงการที่คบหาดูใจกันนานถึง สิบ ปี ก่อนที่จะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ล่าสุดทั้งคู่ควงคู่กันเข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่ามกลางบรรยากาศเรียบง่ายตามประเพณีไทยจีน ณ โพธาลัยเลเชอร์พาร์ค และมีงานฉลองมงคลสมรสในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันมาวินทวีผลยังมีผลงานละครอยู่เรื่อยๆ ทางช่อง สาม รวมถึงงานอื่นๆ เดินแบบถ่ายแบบนอกจากนี้มาวินและตู่ปิยวดียังทำช่องรายการรีวิวอาหารด้วยกัน กิมมิคคือตู่เป็นคนถ่าย ส่วนมาวินเป็นคนรีวิว โดยทั้งสองคนชวนพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองและสนุกสนาน ทำให้รายการมีความน่าสนใจ และมียอดผู้ติดตามทั้งใน YouTube และโซเชียลเป็นจำนวนมากล่าสุดมาวินได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกในซีรีส์เรื่อง Let's Eat รักล้นพุง ซึ่งในเรื่องนี้มาวินรับบทเป็นพระเอกชื่อทอย นักขายประกัน เจ้าของ ไอ จี รีวิวอาหารที่มีชื่อเสียง และต้องย้ายไปประจำที่สำนักงานหัวหิน เขาได้พบกับเหมียวสุกัญญาหรือสุกร นำแสดงโดยสายป่านอภิญญา เพื่อนสายกินตั้งแต่วัยเด็กซึ่งถ้าใครชื่นชอบหนุ่มทอย อยากติดตามผลงาน ก็สามารถรับชมรักล้นพุง ทางช่อง Netflix ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ